ก็วันนี้นะคะมีการรวบรวมเอาอย่างที่เห็นนะคะมีการรวบรวมเอา เรามีโครงการหนึ่งจังหวัดหนึ่งเมนูเชิดชูอาหารถิ่นนะคะรสชาติที่หายไปซึ่งวันนี้แต่ละจังหวัดก็มีการมาออกบูธนะคะแล้วก็ เอาเมนูอาหารของแต่ละท้องถิ่นนะคะเอามาโชว์แล้วก็มีการจำหน่ายสินค้าด้วยค่ะก็ตอนนี้ก็คึกคักมากนะคะก็เชื่อว่าในโครงการนี้จะประสบความสำเร็จไปได้ด้วยดีค่ะก็มีอาหารที่ เป็นอาหารเด่นอาหารรสเด็ดของแต่ละจังหวัดนะคะซึ่งมาครบเลยค่ะ76จังหวัดรวมทั้งกรุงเทพมหานครด้วยค่ะ ทางกระทรวงเราค่ะก็ไม่อยากให้อาหารที่ ทรงคุณค่าของแต่ละจังหวัดหรือว่าความเป็นอัตลักษณ์เอกลักษณ์ของแต่ละจังหวัดเนี่ยค่ะบางเมนูเนี่ยก็จะมีการที่แบบว่าเหมือนใกล้ที่จะสูญหายไปแล้วก็ถือว่าเป็นการ รักษาเอามรดกทางวัฒนธรรมอันนี้ค่ะต่อยอดออกไปเรื่อยๆแล้วก็เผยแพร่ต่อไปด้วย นอกจากมีนิทรรศการนะคะแล้วก็มีการโชว์ของแต่ละจังหวัดแล้วยังมีการแสดงอีกนะคะจากทั้งศิลปินที่มีความดังนะศิลปินดังๆหลายท่านรวมถึงศิลปินแห่งชาติด้วยนะคะก็จะมีการโชว์ทุกๆวันนะคะตั้งแต่วันนี้นะคะไปจนถึงวันที่ 22 ค่ะที่พาราไดซ์พาร์คค่ะเริ่มตั้งแต่ 10 โมงเช้าถึง 2 ทุ่มค่ะเชิญชวนทุกท่านมาเดินนะคะ